เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ก็หลังจากที่ออก จากการเข้ากรรมฐาน7 ราตรีที่ผ่านมา ก็ <coughs> การเข้ากรรมฐาน ก็คือการที่จะสร้างฐาน ของความคิด เป็นฐานที่จะรองรับชีวิตของเรา เพราะนั้น การอยู่กับตัวเอง รู้ตัวเองให้มากขึ้น มันก็เป็นการเข้ากรรมฐาน ที่จะรองรับ ฐานะ ของจิต ของกายของเรา เพราะนั้นการเข้ากรรมฐาน ก็คือ หาวิธีทาง ที่จะดับทุกข์ ให้กับตัวเองนั่นเอง เพราะ หนทาง ก็มีมากมายนะแต่ละความถนัด แต่ละความ สัพยะ ของแต่ละท่าน ของแต่ละรูปแต่ละนาม อาจจะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับ ของอาตมา หรือของ ผู้พูดเอง อาศัย ภาคบังคับ สร้างกฎเกณฑ์ ที่จะลดละกิเลส ให้มันได้มากให้รู้เท่าทัน เพราะการเข้ากรรมฐาน ก็มาดูช่องทางของกิเลส กิเลส ที่มันหมักหมมอยู่ในจิตใจของเรา ที่มันต้องการโน่นต้องการนี่ชอบอย่างโน้นไม่ชอบอย่างนี้ ต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้เยอะแยะไปหมดในจิตในใจของเรา พอได้ดังใจมันก็หลงภาคภูมิใจ พอไม่ได้ดังใจมันก็หลงน้อยอกน้อยใจ ช่องทางต่างๆเหล่านั้นมันจะผุดเกิดขึ้นมา เราต้องใช้ความอดทน พยายามดับมัน ดับความคิดเหล่านั้นด้วยขันติ ความปรุงแต่งสติปัญญา ความเห็นแก่ตัวของเรามันมีเยอะ เราจึงต้องอดทน อดทนใช้ความขันติ อดทน ไม่ ทำตาม ที่มันต้องการนั่งดูมัน ยิ่งดูมันก็ยิ่ง เห็นเล่ห์เหลี่ยม ของกิเลส เล่ห์เหลี่ยมของความหลง เล่ห์เหลี่ยม ของ การแสวงหาความเห็นแก่ตัว อะไร ที่เป็นไปเพื่อ ความสบาย อะไรช่องทางที่ทำให้เรา สมปรารถนา มันก็ยิ่งมาก เพราะนั้นสังคมและการเป็นอยู่ของ ชีวิตและจิตวิญญาณนั้นมันเป็นสังคมที่เห็นแก่ตัว ในตัวของเรานั่นแหละมันจะมีความคิดมี แนวคิด นี่แหละเหตุที่ เราไม่ประสบความสำเร็จเพราะความเห็นแก่ตัวการมาสนองกิเลส เราไม่ได้มาขัดเกลากิเลส เราไม่มา ทรมานกิเลส ยิ่งทรมานกิเลสเท่าไหร่มันก็จะดิ้น ช่องทางความเห็นแก่ตัวการจะดับ ทุกข์ที่มันเกิดจากกิเลสนั้น มัน ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร เพราะฉะนั้น ลองดู ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวท่านลองฝึกดู ลองขัดใจตัวเองดู ขัดกิเลสตัวเองดู มันเป็น ช่องทางในการดับทุกข์ให้กับเรา ถ้าเราไปเสริมกิเลสตามใจกิเลส มันก็จะเพิ่มช่องทางแห่งการเพิ่มทุกข์ เพิ่มโทษ ให้กับตัวเรา เพราะนั้นการเข้ากรรมฐาน ก็เป็นการเรียนรู้หลายๆอย่าง ไม่จะเป็นการเวลา ไม่ว่าจะเป็นความคิด การดำเนินชีวิต ในช่องทาง ที่มีอุปสรรคมากมาย เพราะฉะนั้น หาเวลาสักนิด ให้กับชีวิตของเราเอง มาขัดเกลากิเลส หาช่องทางที่จะขัดเกลากิเลสให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือหนทางดับทุกข์ เป็น สิ่งที่ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ ก็ใช้ พระขันติ จนทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้ ได้รู้แจ้งเห็นจริง ในสยัมภูญาณใน จิตในใจในวิถีของพระองค์ จึงกล้าประกาศให้ เทวดามารพรหมทั้งหลายได้รู้จัก ความหวังดีของเรา ความปรารถนาดีของเรา บางครั้งมันเป็นมารในตัวเรา มันไปออเซาะกิเลส มันไปประคบประหงมกิเลส มันกลัวกิเลสจะลำบาก มันกลัวกิเลสจะตาย เพราะฉะนั้น การฝึก การหัดการอบรม ถ้าเราเป็นนักคิดให้น้อยลงเป็นนักธรรมให้มากขึ้น เป็นนักคิดให้น้อยลงเป็นนักธรรมให้มากขึ้น ความ balance มันก็จะ เกิดสมาธิเกิดความลงตัวของมัน ถ้าเราคิดมากกว่าทำ อารมณ์เราจะวิปลาสอารมณ์เราจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงมากขึ้น ยิ่งมานั่งคิดนอนคิดคิดทุกเรื่อง คิดทุกอารมณ์ แต่เรา ไม่มีพระขันติ ความอดทนอดกลั้น ต่อการที่จะ ขัดเกลากิเลส ขัดเกลา สิ่งที่ทำให้เราหลง ทำให้เรายึดติด ในอัตตาในความคิด ในวิถีชีวิตที่เป็นอย่างเรา ถ้าเราไม่เข้าใจมัน มันก็ยังเป็น ธงชัย มันก็ยัง เป็นฐานที่เราต้องอาศัยมัน แต่ถ้าเราได้เข้ากรรมฐาน เรียนรู้กับมัน แล้วก็ เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้มากๆหาเวลาสัก วันละ5 นาที10 นาที เข้ากรรมฐาน โดยการอาศัยกายยาวานาคืบของเรานั่นแหละเป็นห้องกรรมฐาน อาศัยสิ่งที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกต่างๆนะตามไปดูมัน ถ้ายิ่งเราสงบได้เท่าไหร่มันก็จะดับทุกข์ได้มาก ถ้าเราไปฟุ้งซ่านกับมันมากเราก็จะทุกข์มาก ฝึกดูลมหายใจของเราอาศัยอานาปานสติสูตร สูดลมหายใจ อาศัยลมฝึกจิตอาศัยจิตฝึกลม ลมหายใจที่สัปปายะที่ไม่มีความดีใจเสียใจไม่มี ความ โลดโผนไม่มีความน้อยอกน้อยใจกับลมหายใจเปล่าๆหายใจเข้าก็ไม่มีอะไร หายใจออกก็ไม่มีอะไร มันจึงไม่มีอะไรที่จะเป็นทุกข์ ถ้าหายใจเข้ามีความอยากได้นั่น อยากเป็นนี่อยากเห็นนั่นอยากเห็นนี่ ความคิดทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะเป็นผู้หันกลับมา ประทุษร้าย ต้นต่อ ของต้นกำเนิดของความคิดนั่นเอง ฝึกเปล่าๆหายใจเข้าเปล่าๆ หายใจออกเปล่าๆมันก็จะมี โทษน้อย อย่างมากก็แค่เสียเวลาดูความว่างเปล่าเฉยๆ มันจะมีคุณ ต่อความยุ่งเหยิง กับวังวน ของชีวิตที่จะสนองกิเลส พอเราคิดสนองกิเลสหาเหตุผล ที่จะ บูชากิเลสมันก็ทำเหตุให้เราต้องทุกข์แล้วทุกข์อีก ไม่มีใครเข้าใจเราเพราะ เราเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองเพราะกิเลส ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนั้นมันอาศัยความเป็นเรา อาศัยอัสมิมานะของเราถือตัวถือตน ความคิดที่เราเป็นอยู่ที่มันทุกข์แล้วทุกข์อีกคิดมากี่ครั้งก็วังวนอยู่กับ ความทุกข์ที่คิด และไม่ได้ทำ และทำไม่ถึง เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพราะนั้นในการเข้า กรรมฐานครั้งนี้ ก็มีโอวาทธรรม จาก กิเลสมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อ จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง เสียงก็ กลับมาบ้าง เพราะว่าการขาดน้ำมันก็ทำให้ อวัยวะ ช่อง <coughs> คอมันก็แห้งพูดเสียงก็ไม่ สะดวกเพราะฉะนั้น ก็พยายามสื่อ ถึงการเข้าห้องกรรมฐานก็คือกายาวานาคืบของเรานั่นแหละ ฐานก็คือ หลัก พื้นฐานที่จะทำให้ความคิดของเรา ให้มันอิสระจากกิเลสมากขึ้นหาช่องทาง ขัดเกลามัน ไม่มากนักไม่ฝืดเคืองนัก เอาพอเป็นพอไป พอได้ นั่นแหละในวันนี้ก็ ขอฝากเอาไว้เราเข้ากรรมฐาน เพื่อมาขัดเกลากิเลส ไม่ได้มาตามใจกิเลส เพราะฉะนั้นเห็นได้ว่าทุกคนแสวงหา ที่ตามใจกิเลสของตน อันไหนที่ถูกกิเลสตัวเองก็ชอบ อันไหนที่ไม่ถูก กิเลสตัวเองก็ไม่ชอบเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นธรรมชาติของจิตมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย เป็นเช่นนั้นเอง เพราะนั้นการขัดเกลากิเลส ของตน เป็นทางหลุดพ้นให้กับตัวเอง การตามใจกิเลสก็คือการฝังทุกข์เข้าไปในจิตใจของเรา เพราะนั้นก็ขอ อนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมตักบาตร ใน วันที่13ที่ผ่านมา แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มาก็ได้ฟัง โอวาท หรือคติธรรม นะ เพื่ออย่างให้เกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน จง มีสติมีปัญญา ขัดเกลากิเลสของตนเพื่อความสัปปายะ ความผาสุกแห่งตนด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ